สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาตั้งจิตนะครับอ่าดูทำนายดวงให้กับชาวราศีกุมภ์นะครับผมเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของกรรมนะครับกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาตินะครับของชาวราศีกุมภ์นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมทำขึ้นมาพิเศษเพราะว่ามีทางแฟนรายการขอมานะครับผมสำหรับชาวราศีกุมภ์ก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับผมก็จะเป็นทางแฟนรายการเนี่ยขอมาว่าขอให้ทำกันเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่านะครับผมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเนาะเพื่อเอาไว้ประกอบเวลาที่เราทำบุญเพราะว่าถ้ายังไงเนี่ยทางพุทธศาสนาเราก็เชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับผมผมก็เออก็เห็นว่ามีประโยชน์นะสำหรับที่จะทำคลิปนี้เนาะเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับผมเพื่อให้เวลาที่เราไปทำบุญเนี่ยเราจะได้ตั้งจิตไปให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับผมซึ่งกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าของชาวราศีกุมเนี่ยมีกรรมในด้านไหนเป็นพิเศษนะครับผมกรรมเราเนี่ยมันอาจจะมีได้มากกว่ามากกว่าหนึ่งนะครับผมอาจจะบางคนอาจจะมีกรรมการงานการเงินความรักนะครับผมแต่ว่าผมจะดูกรรมที่เป็นเรื่องหลักๆหรือเป็นกรรมเด่นๆของชาวราศีกุมนะครับผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะครับผมเป็นตัวสื่อให้นะครับผมว่าทางชาวราศีกุมนะมีกรรมอะไรที่ติดตัวเป็นกรรมหลักๆนะครับผมแล้วเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีกุมเป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบไหนนะครับผมเวลาที่เราไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือว่าไปอะไรต่างๆเราจะได้ตั้งจิตไปให้ถึงเขานะครับผมมันก็เป็นเหมือนกับการที่เราเกาแล้วถูกที่คันนะครับผมเวลาที่เรา ส่งไปเนี่ยมันจะได้ไปถึงได้มากกว่านะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะร่วมสนุกนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ฟรีนะครับคนละหนึ่งคำถามนะครับผมก็ตามกติกานะครับกดติดตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์คำถามพร้อมชื่อและอายุไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำไปรวบรวมไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมทำนายเรื่องซีรีส์เรื่องกรรมตามราศีเสร็จอ่ะสองวันนะครับผมก็จะกลับไปทำนาย Pick a Card นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่ร่วมสนุก ให้ผมดูดวงฟรีให้ที่ครบรอบนะครับผมก็วันเสาร์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่ให้การสนับสนุนติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็ผู้ติดตามอยู่เจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วนะครับผมเดี๋ยววันเสาร์นี้ผมก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมท่านที่สนใจจะร่วมสนุกก็ไปติดเข้าไปได้เลยในช่อง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมอาจจะมีการเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสไตล์การพูดนะครับผมถ้าใครที่อาจจะดูแล้วว่าอาจจะไม่ชินหรือไม่ชอบยังไงก็อาจจะข้ามไปได้นะครับผมไปรอดูผมในคลิป Pick a Card ก็ได้แต่ที่ผมทำเป็นแบบว่าชุดพิเศษขึ้นมาให้นะครับผมเพราะว่ามีทางแฟนรายการขอมานะครับผมผมก็เลยทำมาให้นะครับผมก็จะพยายามสื่อไปให้ถึงนะว่าทาง ชาวราศีต่างๆเนี่ยมีกรรมอะไรที่ติดตัวกันมาบ้างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเป็นกรรมของชาวราศีกุมภ์นะครับผมว่าชาวราศีกุมภ์นะจริงๆเรื่องของภพชาติเนี่ยมันมันก็มีหลายภพหลายชาตินะครับผมแต่อันนี้เราก็ดูหนึ่งในภพชาติแล้วก็หนึ่งในกรรมที่ชาวราศีกุมภ์มีแล้วก็ส่งผลมาให้อ่าเป็นพบเจอในช่วงนี้นะครับผมเป็นกรรมหลักเนาะในช่วงนี้ก็คือช่วงอ่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จนถึงครึ่งปีหลังนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะดูให้มันจะมีผลประมาณอยู่ประมาณหกเดือนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับผมขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์นะครับผมผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ ขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์นะครับผมชาวราศีกุมมีกรรมในเรื่องอะไรนะครับผมการงานการเงินหรือความรักนะครับผมแล้วมีกรรมแบบไหนนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับผม ขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์นะครับผม ขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์นะครับผม กรรมเก่าของชาวราศีกุมภ์นะครับผมชาวราศีกุมภ์จะมีกรรมในเรื่องของการเงินนะครับผมอ่ามีเรื่องของการการเงินที่ค่อนข้างจะมีความผันผวนความไม่แน่นอนแล้วก็มีเงินที่แบบว่าเหมือนกับต้องหมุนต้องเงินอยู่ตลอดเวลานะครับผมอ่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าเงินเข้านะครับผมในช่วงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมามีเงินเข้ามีอะไรมาแต่ก็มีภาระที่จะต้องใช้จ่ายเยอะมากนะครับผมเหมือนหาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะพอใช้นะครับผมทางนี้เหมือนกับว่ารายได้เนี่ยของชาวราศีกุมไม่ได้ขาดนะก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแต่มาเท่าไหร่นะครับผมก็มีภาระที่จะต้องใช้จ่ายหลากหลายช่องทางเลยนะทั้งกับทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ในดวงของบริวารนี่ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายค่อนข้างจะสร้างเรื่องสร้างราวแล้วก็ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองนะครับผมอยู่บ่อยๆแล้วทำให้เกิดความวิตกกังวลนะเกิดความวิตกกังวลเกิดความไม่ชัดเจนแล้วเกิดความเครียดขึ้นนะครับผมเหมือนกับว่าการเงินการทองมันติดขัดไปหมดนะครับผมอ่าอันนี้ไม่นับเรื่องสถานการณ์โลกนะครับเอาเฉพาะพื้นฐานดวงนะเป็นกรรมที่แบบว่าทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยค่อนข้างจะวิตกนะครับผมเหมือนกับว่ามีเงินเท่าไหร่ก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะทั้งกับทางญาติพี่น้องหรือทางทางดวงลูกหลานหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะครับผมจะเข้ามาพึ่งพากับชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างจะหนักอยู่ตลอดเวลานะครับผมแต่ถามว่าเงินของชาวราศีกุมภ์ขาดมือไหมเงินไม่ได้ขาดมือนะครับผมมีเงินเข้ามาตลอดนะครับผมแต่เข้ามาทีไรก็มีเหตุมีอะไรที่จะต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับผมเหมือนกับว่าเป็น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 ช่วงแบบว่าเข้าก็ออกเข้าก็ออกอยู่นะครับเป็นเป็นภาระของการที่จะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับผมอ่าเป็นภาวะของการที่จะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลามีเข้ามาก็จ่ายไปเข้ามาก็จ่ายไปทำให้มีความเหนื่อยล้านะครับผมชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักนะครับผมเหมือนว่าทำงานเท่าไหร่หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะครับผมเหมือนจะจะมีเหตุนะครับผมจะมีเหตุมีเรื่องมีอะไรเข้ามาหาให้ต้องเสียเงินตลอดนะครับผมเหมือนจะได้เงินและเหมือนเหมือนอ่ะพอคุณได้เงินก้อนมาสักก้อนหนึ่งและมีมีภาวะให้ได้ใช้ได้อะไรและแต่ก็มีเรื่องที่ต้องจำเป็นที่ต้องเสียอยู่ตลอดเวลานะครับผมอ่าเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือน เหมือนแย่ในเรื่องของการเงินเลยนะไม่ใช่เงินไม่เข้านะสำหรับชาวราศีกุมนะครับผมเงินคุณมีนะครับผมเงินคุณมีแต่มันก็มีภาระในการจ่ายตลอดเวลานะครับผมเหมือนพอพอเข้ามานะครับผมเงินจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะครับผมเงินจะอยู่กับคุณได้ไม่นานก็มีภาระที่จะต้องจ่ายออกนะครับผม <laughs> มีภาระที่ต้องจ่ายออกไม่ว่าจะเป็นจากทางลูกหลานหรือจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะครับผมทำให้คุณเนี่ยมีความค่อนข้างจะเครียดนะครับผมค่อนข้างจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะเหมือนกับว่ามีอ่าอะไรครับเหมือนกับหาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะครับผมมีกรรมกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ว่าหาเท่าไหร่หาได้มากก็ใช้มากนะครับจะมีเหตุนะครับจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลานะสำหรับดวงในช่วงนี้สำหรับคนชาวราศีกุมนะครับผมในช่วงเดือนครึ่งปีหลังนี้นะครับผมครึ่งปีแรกก่อนที่จะเข้าสู่ครึ่งปีหลังด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ยครับผมมีภาวะของการต้องหมุนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะทำงานอ่าเป็นเป็นเจ้าของกิจการก็ตามนะครับผมแต่ดูลักษณะของคุณแล้วเนี่ยมีเงินเข้าก็มีเงินออกมีลักษณะของการหมุนจนคุณหัวปั่นเลยครับจนมีลักษณะของการค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมโดยเฉพาะดวงของทางบริวารเนี่ยค่อนข้างจะแย่ค่อนข้างจะสร้างความปั่นป่วนและสร้างอะไรให้คุณเสียเงินเสียทองนะครับผมส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับผมเรื่องของสุขภาพเดี๋ยวผมจะดูเรื่องสุขภาพให้ด้วยนะครับผมในการอ่าในเรื่องของกรรมนะครับผมอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคภูมิแพ้นะครับผมเรื่องเรื่องโรคเกี่ยวกับพวกโรคเลือดลมนะครับผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตับเรื่องไตนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับว่าอาจจะเป็นอ่าถ้าคนที่ดื่มสุราเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่ดื่มสุราเป็นพิษสุราหรืออะไรต่างๆนะครับผมอาจจะต้องระวังนะครับผมอาจจะต้องระวังเรื่องเลือดลมแล้วก็เรื่องภูมิแพ้นะครับผมแล้วก็ในปัญหาทางช่องท้องด้วยนะครับผมอวัยวะภายในนะครับผมอาจจะปวดท้องบ่อยแล้วก็อาจจะมีลักษณะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าโรคอะไรต่างๆนะครับผมอาจจะมีสองอันนะครับผมที่ต้องระวังนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือดลมภูมิแพ้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าเรื่องของการดื่มเหล้าบางคนนะครับผมในบางคนที่ดื่มสุราเนี่ยอาจจะส่งผลแล้วก็อาจจะเป็นทำให้ร่างกายเป็นพิษได้นะครับผมอันนี้จะจะเป็นเรื่องของพิษในเรื่องของการอ่าเลือดลมข้างในนะครับผมกับเรื่องของช่องท้องนะที่จะต้องระวังนะสำหรับชาวราศีกุมนะครับผมอาจจะเป็นจะเป็นสองเรื่องนี้หลักๆนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการแบบว่าความปั่นป่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดนะแล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับผมว่าดูภาพของคนของราศีกุมเนี่ยค่อนข้างจะทำงานหนักนะครับผมเหมือนทำงานหนักได้เงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะครับผมเป็นกรรมของชาวราศีกุมนะครับผม เป็นกรรมทางการเงินนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมว่า เรื่องของการเงินนะว่าว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรนะครับผมที่ทำให้คุณจะต้องมาพบกับในเรื่องของกรรมทางการเงินที่คุณหาเท่าไหร่นะครับผมก็เหมือนกับจะไม่พอใช้นะครับผมเดี๋ยวผมดูเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้นะครับผม เจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีกุมภ์นะครับผม ขอเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีกุมภ์นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีกุมภ์นะดูแล้วท่าทางจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีเงินมีทองนะครับผมอ่าเป็นคนที่มีเงินมีทองเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับอ่าน่าจะเป็นในในอดีตชาติไม่ว่าจะเป็นในสมัยรัตนโกสินทร์หรือสมัยอะไรก็ตามนะน่าจะเป็นพวกพ่อค้าพ่อค้าวานิชหรือพวกอะไรต่างๆนะครับผมแล้วเขาก็มีลักษณะของการที่เป็นอ่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคู่แข่งนะครับผมเหมือนเป็นคู่แข่งแล้วเขาก็มีลักษณะของการที่ต่อสู้ค้าขายกับคุณนะครับผมมีลักษณะของการที่ต่อสู้มีลักษณะของการที่อ่าไม่ยอมกันนะครับผมเป็นไพ่สแตงขึ้นมานะครับผมอ่าแล้วก็เป็นลักษณะของการที่อ่าเขาอ่ะเหมือนกับว่า เขาสู้ในการค้าขายกับคุณไม่ได้นะครับผมเหมือนกับว่าคุณคุณเป็นคู่แข่งในการทำการค้ากับเขานะครับผมมีภาพของหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะเหมือนกับว่ามีการที่จะเริ่มต้นในการทำในการทำการค้าอะไรกันบางอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ให้ต่อนะครับผม ดูแล้วเป็นคู่ค้ากับคุณนะครับผมกับคนที่เป็นอ่า ทำทำการค้ากับคุณมาในอดีตชาตินะครับผมอาจจะในภพสมัยหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นในช่วงของยุคสมัย อดีตของคุณนะครับผม อ๋อมีลักษณะที่เขานะครับผมโดนคุณแบบว่า <laughs> แข่งในเรื่องของการค้าแล้วเขาสู้คุณไม่ได้แบบราบคาบนะครับผมแล้วทำให้เขาเนี่ยล่มจมเสียเงินเสียทองนะครับผมอ่าแต่ถามว่าคุณผิดไหมคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมแต่เป็นลักษณะของการที่แข่งกันแล้วคุณใช้แบบว่าความเหนือกว่าความได้เปรียบของคุณนะครับผมทำให้การค้าของเขาเนี่ยล่มจมเลยครับเพราะว่ามีภาพของตัวห้าเหรียญขึ้นมานะครับผมว่าเป็นภาพของความขัดสนนะทำให้เขาตรงนี้เขาของเขาครับเขาทำให้เขามาจองเวรจองกรรมกับคุณนะในภพชาตินี้ทำให้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบว่าเหมือนไม่ไม่เปิดช่องให้เขาเลยนะครับผมเหมือนกับว่าคุณค้าขายกับเขาแล้วคุณแข่งกันแล้วทีเนี้ยคุณถล่มเขาราบคาบเลยนะครับผมเหมือนกับว่าคุณคุณขายของคุณได้อ่ะคุณก็คุณก็คุณก็ไม่เหลือช่องทางให้เขาเลยนะครับไม่เหลือช่องทางให้เขาทำมาหากินเลยนะครับผมเหมือนกับคุณเก่งกว่าเขานะอ่ะคุณมีภาพของการที่หนึ่งดาบขึ้นมานะครับผมมีภาพของการที่เอาเอาชนะเขาแบบราบคาบแล้วทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหาในเรื่องของการเงินการทองเลยนะครับผมเหมือนกับว่าเขาค้าขายแล้วเขาไม่สามารถที่จะสู้คุณได้นะครับผมพอเขาสู้คุณไม่ได้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับย่ำแย่เลยเหมือนกับอยู่ในสภาพที่แบบอับจนหนทางเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขามาจองเวรอ่ะเดี๋ยวผมดูของฝั่งคุณบ้างนะครับผมว่าอดีตชาติคุณเป็นยังไงนะครับผม มาดูของฝั่งคุณบ้างนะครับอดีตชาติคุณเป็นยังไงนะครับผมแล้วคุณทำอะไรกับเขาไว้อีกนะครับผมเขาถึงได้บอกว่ามาตามจองเวรจองกรรมกับคุณนะครับผมสำหรับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับมาดูฝั่งคุณบ้างนะครับผม โอ้ คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะยอมเลยนะครับผมในเรื่องของการค้านะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีอำนาจบารมีด้วยนะครับผมอ่าคุณมีทั้งเส้นสายมีทั้งอำนาจบารมีแล้วคุณก็มีกำลังทรัพย์ที่เหนือกว่าเขาด้วยนะมีภาพของสิบถ้วยนะครับผมแล้วคุณก็เป็นลักษณะที่คุณทำให้เขาแบบว่าเหมือนกับแบบหมดเนื้อหมดตัวนะครับผมเหมือนกับว่าลูกคงลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณคุณดึงมาเป็นทางของคุณหมดนะถ้าคุณทั้งใช้ทั้งอำนาจบารมีทั้งเส้นสายทั้งอะไรต่างๆถล่มจนเขาไม่แทบจะไม่เหลือที่เดินนะครับผมแล้วคุณก็มีในเรื่องของการแบบว่าติดต่อนะครับผมติดต่อภายในติดต่อทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมอ่าหลายๆคนด้วยนะถือว่าคุณเป็นคนที่ค้าขายได้เก่งนะครับผมแต่เก่งเกินไปนี่แหละครับผมความเก่งของคุณเนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบว่าหมดช่องทางทำมาหากินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม โอ้ คุณมีลักษณะของคุณแบบว่า <laughs> คุณไม่ยอมเลยนะคุณไม่ยอมในเรื่องของการการค้าขายที่ที่ที่คุณมีนะครับผมแต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณผิดไหมคุณก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่แบบอาทำมาค้าขายนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาแค้นนะครับผมเขาแค้นที่ว่าเออพอพอเวลาตอนที่เขายังขายตอนที่เขาค้าขายของเขาเนี่ยเขาทำกิจการเป็นคู่แข่งกับคุณเนี่ยเขาอยู่ของเขามาก่อนเขาเปิดของเขามาก่อนแต่พอคุณมาปุ๊บเนี่ยทุกคนลูกคงลูกค้าเนี่ยมาหาคุณหมดมาอะไรคุณหมดนะครับผมทำให้เขาเกิดความแค้นขึ้นมาเขาก็เลยจองเวรจองกรรมกับคุณนะแล้วคุณก็มีภาพของการที่คุณใช้เส้นใช้สายด้วยนะครับผมในอดีตชาติของคุณนะเป็นไพ่ของ Emperor ขึ้นมานะครับผมคุณใช้เส้นใช้สายใช้บารมีใช้อ่าอ่าความข้าราชการทางขุนนงขุนนางอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งในอดีตชาติของคุณนะครับผมคุณใช้ตรงนั้นเข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งทำให้คุณก็มีความรุ่งโรจน์กับชีวิตนะครับผมคุณมีความรุ่งโรจน์กับชีวิตคุณมีเงินมีทองแต่คุณก็ใช้การแบบว่าถล่มเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่าเจ็บแค้นทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมเขาแบบว่าบางคนบางทีแทบจะไม่มีกินนะครับผมทำให้ชาตินี้เขาก็เลยรู้สึกว่ามาตามจองเวรจองกรรมกับคุณนะมามารู้สึกว่าเฮ้ยคุณนะทำให้เขาแบบว่าหมดที่ทางทางทำมาหากินมาในภพชาตินี้นะครับผมในในช่วงนี้นะอ่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมาจองเวรจองกรรมกับคุณทำให้เวลาที่คุณมีเงินเท่าไหร่นะครับผมคุณก็ต้องใช้ไปนะครับผมคุณก็ต้องเสียไปนะครับผมเหมือนกับที่เขาเคยโดนมาที่เขาเคยแบบว่าเสียเงินเสียทองจนแทบหมดเนื้อหมดตัวเพราะว่าคุณไปตัดช่องทางทำมาหากินของเขานะครับผมมาทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเจ็บแค้นคุณในอดีตชาตินะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในทางแก้กรรมนะครับผมของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมนะครับถามว่าตรงนี้เป็นเรื่องของมันกึ่งๆนะครับผมอ่าคุณผิดไหมคุณก็ไม่ได้ผิดนะครับผมว่าคุณก็ทำมาหากินคุณก็คุณก็จะเป็นแต่ว่าการที่เราทำมาหากินการที่เราค้าขายแล้วเราไม่เปิดช่องนะครับผมให้กับคู่แข่งให้กับคู่ค้าเราบ้างนะครับผมเหมือนกับว่าเราตัดเขาจนหมดเส้นทางทำหากินตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นกรรมนะครับผมตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นกรรมแล้วก็ทำให้อ่าตอนนี้คุณก็เลยมาพบกับการมีปัญหาเวลาเงินเข้ามาทีไรคุณก็มีภาวะของเงินออกเงินเข้าคุณก็มีเงินออกอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะทำการค้าหรืออะไรก็ตามนะครับผมเราไม่ควรที่จะทำให้เขาหมดที่ ขนาดนั้นนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของภพชาติอดีตชาติของคุณนะครับผมสำหรับในทางแก้นะครับผมคุณก็อาจจะในเรื่องของการเงินนะครับผมในเรื่องของการแก้กรรมเนี่ยคุณก็ถ้าเวลาที่คุณทำบุญนะครับผมทำบุญทำทานนะครับผมทำทานกับคนยากไร้หรือว่าเลี้ยงอาหารคนพิการหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมเวลาที่คุณทำทานเนี่ยคุณก็ตั้งจิตคิดถึงคู่กรรมคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับผมที่เป็นคู่แข่งทางการค้าของคุณในอดีตชาติคนนี้นะครับผมซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเศรษฐีเก่าเหมือนกันนะครับผมเป็นเศรษฐีเก่าแล้วก็เป็นคนที่มีบารมีค่อนข้างมากเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำบุญทำทานเนี่ยคุณก็ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลถึงเขาด้วยนะครับผมไปทำบุญถวายสังฆทานก็ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลถึงคู่แข่งทางการค้าที่คุณเคยไปล่วงเกินเอาไว้นะครับผมในอดีตชาตินะครับผมแล้วก็จะทำให้ เรื่องของการเงินการทองของคุณดีขึ้นนะครับผมหรือว่าในตอนที่ก่อนที่คุณจะนอนก่อนที่คุณอะไรคุณก็อาจจะทำสมาธิแล้วก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่คุณได้เคยไปล่วงเกินเอาไว้นะครับผมกับคู่แข่งทางการค้าของคุณที่คุณเคยได้แบบว่าไปทำให้เขาหมดที่ทางทำมาหากินนะครับผมอ่าแล้วก็จะทำให้อ่าเรื่องของการเงินการทองของคุณดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมอ่าก็เป็นลักษณะของการแก้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมถ้าใครที่ คิดว่าเอ้ยผมพูดแล้วมันไม่น่าเชื่อถืออะไรงั้นก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ผมก็ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางนะครับผมแล้วก็ตั้งจิตไปให้นะครับผมว่าก็อาจจะทำให้ชาวราศีกุมหรืออะไรต่างๆที่มีปัญหาในเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะดีขึ้นได้นะครับผมลองไปลองไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทางเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น คู่แข่งทางการค้าของคุณในอดีตนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้เขาได้รับส่วนกุศลผลกรรมตรงนี้ทำให้กรรมของคุณเบาบางลงนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับผมอ่ะเพราะนี้ผมก็เอามาทำเป็นซีรีส์ที่มีแฟนรายการขอมานะครับผมถ้าใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะเพราะว่าผมก็พยายามที่จะเพ่งจิตไปให้ถึงนะครับผมเพราะว่ามันเรื่องของอดีตชาติเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็มีหลายภพหลายชาตินะครับผมแต่ยังไงเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นกุศลเพื่อเป็นความสบายใจยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและถ้าหากว่าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกเรื่องในทุกๆอย่างทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม